ตรงกงลงหน่อยตรงสูง
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาคุยเรื่องลาวกันต่อครับ ข่าวล่าสุดก็มี
นักท่องเที่ยวไทย
นักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นสาวนะฮะ นั่งไปเที่ยวเวียงจันทร์ไปขึ้นไปถึงก็ข้ามด่านไปก็ไปนั่งรถบัสไปถึงในตัวเมืองเวียงจันทร์พอลงรถที่สถานีสุดท้ายก็มีรถจัมโบ้มาติดต่อ เขาจะไปพักโรงแรมนะฮะ รถจัมโบ้นี่ก็เข้าไปสองคน รถจัมโบ้ก็บอกว่าหนึ่งแสนกีบสองคนคนละห้าหมื่นกีบห้าสิบพันเขาบอกห้าสิบพันก็ห้าหมื่นกีบ พูดชัดเจนในคลิปนะฮะพูดชัดเจนเลยว่าสองคนหนึ่งแสนกีบ คนละห้าสิบพันกีบก็ได้ห้าหมื่นกีบนะครับ ก็นั่งรถไปถึงโรงแรม ปรากฏว่าโชเฟอร์จัมโบ้คนนี้บอกว่าสองแสนกีบ กลายเป็นว่าคนละแสนกีบ นี่ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
หักเหลี่ยมหักเหลี่ยม
หักเหลี่ยมเหรอ
อ่ามันหักเหลี่ยมกัน
อ๋อคนละคนคนลาวก็เรียกว่าหักเหลี่ยม
เป็นบางคน
หักเหลี่ยมโหด หักเหลี่ยมโหด
<laughs> มันหักเหลี่ยมกัน
<laughs> เออ เออจะพูดถึงอดีตนะ อดีตเคยไปเที่ยวดอนเดช ดอนเดชอยู่ อยู
เราใต้เราใต้
่ อยู่ลาวใต้จำปาสักนะฮะ ดอนเดช ตรงนั้นก็เรียกว่าไอ้ตรงแม่น้ำตรงนั้นก็เรียกอะไรนะ
แม่น้ำโขงอะแม่ของอะ
เอ่อ แม่แม่น้ำโขงไอ้ตรงที่จะลงเรือไปเนี่ย ลงเรือข้ามไปเขาเรียก เออ
ไปหา
นึกไม่ออกนะ
หาขี้ควายนากระสังอะเหรอ
เออ นากระสัง นากระสัง นั่งเรือนากระสังไปไปพักที่ดอนเดช ก็ไปที่เรือนพัก ขวามือนี่ พนักงานดูแลบอกว่าหนึ่งแสนกีบ ชี้ไปด้านซ้ายว่าทางนี้แสนห้าหมื่นกีบหมด ก็บอกว่าแสนห้าหมื่นกีบหมด เออ เราก็เข้าใจว่าแสนห้าหมื่นกีบหมด ที่เขาบอกแสนห้าหมื่นกีบหมด เราก็ว่าเออ คงจะเป็นราคาแสนห้าหมื่นกีบ งั้นเราพักแสนห้าหมื่นกีบดีกว่าแลดีหน่อย เขาบอกแสนห้าหมื่นกีบหมด คือไม่ไม่มีห้องแล้ว ไม่แสนห้าหมื่นกีบหมด เราก็หันกลับมาพักห้องละแสนกีบ พักสองคืน พอเก็บตังค์เขาบอกว่า คืนละแสนห้าหมื่นกีบหมด <laughs> คืนละแสนห้าหมื่นกีบหมด ก็ตอนนั้นมันเรทมันก็สองร้อยห้าสิบกีบต่อหนึ่งบาทนะฮะ ก็เป็นเงินประมาณแสนหนึ่งก็สี่ร้อยแสนห้าหมื่นกีบก็หกร้อยบาท สองคืนก็พันสองโอ้โห
มัน
เขาเรียกว่าหักเหลี่ยมโหด
มันมัน มันมันคิดทั้งหมดอ่ะแสนห้าหมื่นกีบทุกห้อง
เออแสนห้าหมื่นกีบ
แต่ห้าหมื่นกีบหมด
คือ เออตอนตอนตกลงกันทีแรกว่าด้านนี้แสนหนึ่งด้านนู้นแสนห้าหมื่นกีบ หักเหลี่ยมโหดเลย
เออ
อ่าของพี่เคยไปนอนสวรรณเขตนะ
มีมีมีแต่มันมา เก็บค่าเหยียบแผ่นดินสิบบาท
สิบบาทก็เก็บที่ด่านอะไรมั้งของแผนยี่สิบบาทไม่เหรอ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ใส่พาสปอร์ตไปยี่สิบบาทแต่ปรากฏว่าเงินยี่สิบบาท
ยังอยู่
กลับคืนมา ไม่เอา
เพราะมันฟังกันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ตมไม่เอาหรอกเออไม่เป็นไรหรอก
มันมันไม่เสียบลงไปแล้วมามาเปิดดูเอายังอยู่มันไม่หยิบออกไป
เออ เออไม่ได้อยู่ไปทิ้งสอดเข้าไปแต่สอดไปด้านหลัง ปกติต้องสอดไว้ด้านหน้าแต่สอดไปด้านหลังพาสปอร์ตก็มองไม่เห็น
ก็ สอดผิดด้าน
เออก็เออ
มันมันเลยไม่เอา
เอาไปกันสี่คนห้าคนก็ ทุกคนก็สอดไว้ด้านหน้าหน้าพาสปอร์ตแต่คุณชนินก็สอดไว้ด้านหลังคนอื่นก็เสียคนละยี่สิบบาทหมดแต่เรา แต่คุณชนินไม่เสีย
แต่ อ่าก็เอาพาสปอร์ตคือก็เปิดดูก็เงินเงินยังอยู่เขาไม่หยิบไป
เออยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมยังอยู่เหมือนเดิม
มันเรียกค่าอะไรไม่รู้สองร้อยหรืออะไรไม่รู้
ค่าสองร้อยด้วยค่าเหยียบแผ่นดินว่ะ
ไม่ใช่
ปกติเดี๋ยวนี้ก่อนพี่ไปล่าสุดเนี่ยเขาเก็บร้อยหนึ่งตมน่ะเก็บร้อยหนึ่ง
เออค่าอะไรก็ไม่รู้
ตมลาวนะไม่รู้ว่าเก็บค่า นักค่านักเลงเขาว่า ถ้าไม่ให้เขาเขาก็ไม่พาสปอร์ตต้องเอามาร้อยหนึ่ง
เขาก็พูดยืดเยื้อ
เขาเรียกเลยเออ
แล้วให้ไวหน่อยไวหน่อย
เออ
น้ำหยอดน้ำมันหยอดน้ำมันค่ากับ
เออหยอดน้ำมันรวดเร็วเพื่อความรวดเร็ว
อย่างอย่างเราไปทำหนังสือต่อทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเราให้ค่ากาแฟเขา
ครับ ค่ากาแฟ
กาแฟกาแฟเราบอกเนี่ยกาแฟแล้ว
ค่าอำนวยความสะดวก
เจ้าหน้าที่เขาก็รับตรงนั้นเลยเขาก็พูดตรงๆให้หนูเลยอะไรเออกินก็เอาไปหรอกเอาไปกินกาแฟ
เออให้หนูแล้วเออเออกาแฟ
เขาก็ทำเรื่องให้ไวหน่อย
เออ
<laughs> กินกาแฟ
ครับ
เราก็ไม่มีเรื่องหักเหลี่ยมนะเพราะปกติของเขาก็ทำกันอย่างนั้นอยู่แล้ว
หักเหลี่ยมปกติ ปกติหนึ่งร้อย
เออเป็นธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวนี้เป็นสองร้อยเหรอ
มันค่าอะไรก็ไม่รู้
นั่นแหละค่าพิเศษก็แหละไม่มีใบเสร็จ
ตรงช่อง ไม่ใช่ไอ้ตอนที่เข้าผ่านด่านไปทีแรกอ่ะ
เออ
แต่ไปต่อหนังสือเนี่ยเราเราให้ค่ากาแฟเขาบางบางทีเราก็ไม่ให้
เออ
แล้วแต่อารมณ์ของเราเหมือนกัน
แล้วแต่อารมณ์
ก็ให้แล้วไม่ให้ฉันมันกระช้าเร็วกว่ากันนิดหน่อย
เออมันก็ไม่มากไม่มาย
มันก็ไม่มากมาย เออก็รอหน่อยก็ได้
ครับ ครับ
คนไทยมันติดนิสัย
ครับ
ยัด
ข่าวข่าวล่าสุดนี่นะ
ยัดเงิน เอาเรื่องอะไร
คนลาวนี่จะขาดผงชูรสแล้วนะฮะแป้งนัวเนี่ยแป้งนัวจากเมืองไทยไปขึ้นราคา
คนลาวมันติดผงชูรส
คนลาวนี่
โหมันกินจัด
ตกใจมากเลยอ่ะ แต่ก่อน
มันขาดผงชูรสไม่ได้พวกนี้
เออใส่
มันกินจัด
บ่อใส่ถ้าบ่อใส่ แป้งนัวดิบ่อแซบเด้
บอบอแซ่บ
ใส่มากอร่อยมาก
โอ้โหมัน
แซ่บมาก
มันใส่น่ากลัว
อ่า ผงชูรสก็ขึ้นราคานะเดี๋ยวนี้ ถุงละหนึ่งร้อย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ลาวเขาโพสต์มาขอโทษนะ
เหรอ
มาขอโทษคนไทยมึงรู้ยัง
อ๋อ ลาวขอโทษแล้วเหรอ
อ่ามาขอโทษ
ว่าขอโทษว่า
ขอโทษที่กล่าวหาว่าไทยไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้เพราะมึงยิ่งว่ามึงก็ยิ่งช้ำนะมึงก็ของมันก็ยิ่งขึ้นราคา
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มึงยิ่งมึงยิ่งเก็บอะไรสิตั้งค่าเงินมาก
ตั้งค่าเรทตั้งค่าเรท
โอ้โห บอก
ลดค่าเงินบาทไทย
ห้างไทยไปตั้งอยู่ลาวเนี่ยไปเข้าไปซื้อของก็แพง
เออ
ลาวก็ต้องเข้าข้ามฝั่งมาหนองคายมาแล้วมันมาซื้อที่ที่ฝั่งไทยจะถูกกว่า
จะถูกกว่า ต้องหักค่ารถค่าลาแล้วคุ้มไหมถ้าคุ้มก็ถ้าซื้อเยอะก็คุ้มอ่ะ
<laughs> เออก็เป็นร้านค้ามันก็คุ้มเนี่ย
ถ้าคุ้มอ่ะเออถ้าร้านค้าก็คุ้มอ่ะ
อ่า ก็ได้มาเที่ยวไทยด้วยไง
เออได้มาเที่ยวไทยได้มาเห็นเมืองไทย
ก็ถือโอกาสมาเที่ยวเออได้มาได้มาเที่ยว
ได้มาเห็นถนนหนทางและอีกเรื่องนะ ในเวียงจันทร์เนี่ยตอนนี้ถนนหนทางเขากำลังซ่อมแซมปรับปรุงเนี่ยเละเทะเลยอ่ะ
อ่า
แล้วถ้ายูทูบเบอร์คนลาวไปถ่ายแบบนี้นะ
อ่า
รัฐบาลลาวไม่ยอมนะเพราะว่าทำให้อับอายชาวโลกเพราะว่าลาวนี่เป็นประเทศที่เจริญแล้วถนนหนทางดี
อ่า อ่า อ่า
เออ
อายเขาเป็นเนาะ
เอออายอ่ะก็ออกมาออกมาปรามยูทูบเบอร์ลาว
เออ
ให้
ให้เบาๆหน่อย
ถ่ายทำ ในทางที่ดีอย่ามาด้อยค่าลาว มิฉะนั้นหัวเจ้าจะขาด
คุณจะมีความผิด
เออหัวเจ้าจะมีความผิดจะต้องจับไปสัมมนาไปอบรม
คุณจะมีความผิด
ถ้าเจ้าอยู่ลาวเจ้าไม่กลับไปพ่อแม่เจ้าจะเดือดร้อนพ่อแม่เจ้าอ่ะจะเดือดร้อน
เออ
เจ้าต้องหยุดก็มีช่อง YouTube ลาวหลายช่องหยุดทำเรื่องลาวนะ ไม่มาพูดถึงลาวเลยอ่ะพูดแต่เมืองไทยอย่างเดียวอ่ะไทยดีอย่างนั้นไทยดีอย่างนี้อวยไทยอย่างเดียวเพราะว่าอยู่เมืองไทยมีผัวเป็นคนไทย
มีหมัวเป็นคนไทยมีเมียเป็นคนไทย
เออก็ทำ
ก็แล้วแต่ใคร
แล้วก็ทำทำเกี่ยวก็ได้ครับเมื่อกี้พี่ไปดูช่องหนึ่งก็คนลาวนะทำนาอยู่ พูดถึงลาวข้างออกเลทออกเลยก็พูดลักษณะว่าไม่ถูกต้องอ่ะนี่คนไปคอมเมนต์เตือนว่าอย่าไปพูดว่าลาวงี้เพราะว่ายูทูบเบอร์ตอนนี้ ละไอ้รัฐลาวกำลังหมายหัวอยู่คนไหนพูดไม่ดีเอาเรื่องไม่ดีมาพูด เอาเรื่องจริงแต่ไม่ดีเนี่ยมาพูดไม่ได้ต้องชมเชย ต้องชมเชยรัฐบาล ชมเชยสลาดส่องใสเนี่ยได้ถ้าไปพูด ถนนหนทางไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดี ถนนเป็นฝุ่นเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ไม่ดี ล่าสุดนี่ประธานประเทศลาวก็ มีคำสั่งให้นายกรัฐมนตรีลาวแก้ไขค่าเงินกีบ ให้สำเร็จภายในหนึ่งเดือน อ้าว คุณเจนินคุณมีความคิดเห็นว่ายังไง
ไม่มีความคิดเห็นหรอกครับ
เอ่อรัฐลาวเนี่ยรัฐลาวบอกว่า
ผมไม่ได้ดูข่าวตรงนี้
เอ่อ
ผมไม่มีความคิดเห็น
ประธานประเทศสั่งนายกรัฐมนตรีแล้ว รัฐนายกรัฐมนตรีงานเข้าแล้วงานนี้จะแก้ได้เหรอ เพราะว่าลาวนี่ไม่มีสินค้าส่งออกนะสินค้าส่งออกน้อยส่วนมากในประเทศเนี่ยเป็นทองคำเป็นอะไรสัมปทานให้ต่างประเทศหมด พวกต่างประเทศก็มาขุดทองคำไปขาย รัฐลาวก็ได้ค่าสัมปทานนิดหน่อยค่า ภาษีนิดหน่อย ส่วนทองคำที่ในเมืองเซโนนี่ พวกต่างชาติมาขุดค้นไปโอ้โหร่ำรวยมหาศาลเลย ไอ้หุ้นการไฟฟ้าที่ไทยมีหุ้น ลาวมีหุ้นหลายชาติมีหุ้นอยู่ในโรงไฟฟ้านี่ เวลานี้รัฐลาวก็ขายหุ้นของตัวเองไปให้จีนเพื่อใช้หนี้ ที่เป็นหนี้จีนอยู่
น้ำมันใช้ในประเทศก็ใช้ของจีนตอนนี้
น้ำมันก็สั่งจากจีนเพราะว่าสั่งจากไทยต้องไทยเอา ไทยไม่ไม่รับเงินกีบนะฮะรับแต่เงินบาทหรือว่าเงินดอลลาร์
ใช่ต้องต้องใช้หนี้เป็นเงินบาท
เออต้องใช้หนี้เป็นเงินบาทหรือเงินดอลลาร์เอา
ถ้าเอามาเปลี่ยนไปใช้หนี้ไม่ได้
แต่นี้
ค่ามันเปลี่ยนเยอะ
รัฐลาวนี่เงินในคลังไม่มีแล้วก็ไม่มีเงินจะจ่าย แต่
แต่ขอกู้เพิ่ม
แต่จีนนี่จีนก็บอกว่าเฮ้ย ค่อยรับเงินกีบเจ้าไปพิมพ์กีบมาเลยค่อยรับ เจ้าจ่ายเงินหยวนก็ได้เจ้าจ่ายเงินกีบก็ได้ ก็เลยหันไปซื้อน้ำมันจากจีน โดยใช้เงินกีบกับเงินหยวน
มันเป็นหนี้จีนอยู่
เอ่อจีนก็ให้กู้จีนให้กู้ขาดเหลืออะไรก็จีนก็ปล่อยกู้มา
เที่ยวก็ประเทศอื่นก็มีเยอะ
คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ